แล้วทุกอย่างก็จะมีเงานะ นี่ ไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคน จะพาไปดูอะไร ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องอัญญานะคะ ก็คือวันนี้นะก็จะทำถอนผมค้างนะคะ อันนี้คือผมมันจะปลิวนะเนี่ยนะใช้ผมยาวมากเลย นี่อันดับแรกเรามาดูกันนะคะ กดไปที่เมนูอันนี้ปึ๊บ แล้วก็กดอันนี้นะคะ อันแรกเนี่ยอ่านไม่ออก แล้วก็กดคำนี้ แฮชาโพกดเข้าไป แล้วมันก็จะแข็งแบบนี้นะคะ แล้วก็สอนให้มีเงานะ กดเมนูเหมือนเดิม กดเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างจะคำว่าอันนี้ เนี่ยกด แล้วทุกอย่างก็จะมีเงานะ นี่ ไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคน จะพาไปดูอะไร ด้วย ไปดูกัน คือ น้องอัญญาจะทำอะไรให้ดูค่ะทุกคน ถ้าทุกคนทันหนังเรื่องนี้ ทุกคนจะรู้เลยค่ะว่ามันคืออะไร ผมถือเลยดิ แล้วครับ อ่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้อย่าใบ้ให้นะ มันคืออะไร แล้วเดี๋ยวน้องจะทำ นี่ทุกคน ทำ A E I O R ไม่ใช่เลย A E I O U นะคะ A E I O U นะ มาไปทำกัน อันนี้แต่งตัวเรียบร้อยนะ แล้วก็จะเอาผู้หญิงคนไหนก็ได้ ที่ผมไม่ใช้ขาดนะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้นะคะ คลาวอันนี้หนึ่ง แล้วก็กด สำหรับคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย